เรายิ่งอายุมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะความมันจะมาเรื่อยๆ Minus20 ค่ะ เราเพิ่งเปิดตัวสารสกัดจะบอกให้ว่า minus 20 คือไม่ห่วงเลย คือใส่แบบอัดเต็มมาก พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยสารสกัดเขาเนี่ยจะมีเกล็ดทองอยู่ในนี้ เกล็ดทองเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร มันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งครีมเขาเข้มข้น แต่พอทาไปมันไม่เหนียวเหนอะหนะหน้ามันจะซึมเข้าผิวเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบผิวแห้ง มีริ้วรอย มีแบบจุดดำๆบนใบหน้านะคะ ตัวนี้จะช่วยมากเลย ไม่ต้องกลัวว่าแพ้นะ ผิว sensitive แพ้ง่าย นี่คือใช้ได้เลย เพราะว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายมาก ตัวเนี้ยเราใช้อย่างต่อเนื่องมาตลอดเช้าและก่อนนอนนะคะ ฉะนั้นตอนเนี้ยวันเนี้ยคืออินสุดๆ รู้สึกว่าชอบมาก อยากให้ทุกคนได้ลอง อยากให้ทุกคนที่แบบอายุประมาณนี้เนาะวัยเนี้ยมีความสุขกับตัวเอง รู้สึกแบบ happy กับผิวของตัวเองนะคะเราต้องดูแลนะคะ แล้วก็เลือกครีมบำรุงที่มันมีคุณภาพแล้วก็เหมาะกับตัวเรารีบเลยนะคะ